Roblox map ก็ จิ ก็จิล่า ไว้เดไคจู เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ ลุกไม่ได้ เป็นบ้า ต้องฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย ต่อสู้กับไคจูนะแบบนี้ โอ้ เอ๊ะ เราออกมาโดยที่ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยนะ อ้าว เป็นไคจูแทนเลย เป็นไคจู ตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ลาดอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห my god คิงกิโลล่าหรือเปล่า คิงกิโลล่านี่ คิงกิโลล่า คิงกิโดล่า เอ้ย มันขยับไปไหนเนี่ย คิงกิโดล่า เราจะไปฆ่ามัน คิงกิโดล่า นี่ไง เอ๊ะ ไหนเนี่ย ขยับตัวเร็วใช่ไหม ไม่เลนไม่ทันเลยเนี่ย อ้าว จะเป็นตัวอะไรอีกเนี่ย กระโดด อ้าว กลายเป็นทหาร เอาทหารอีก เป็นตัว เหมือนเคยได้ยินเพลงนี้นะ ต่อสู้กับคิงกิโดล่า มีเลือด เยอะมาก ตอนนี้คิงกิโดล่าเลือดครึ่งหลอดแล้ว ตอนนี้ คิงกิโดล่ามี3หัวก็เลยต้องต่อสู้3ตัวเลยมั้ง โจมตี มันบินได้อย่างเดียวอ่ะ มันบินได้อย่างเดียว เออ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เอากระโดดไม่ได้อีก กระโดดไม่ได้อีก นะ กระโดดไม่ได้ เอา มันบินได้อย่างเดียวอ่ะ เฮ้ย นี่มันชินกอซิลล่าไม่ใช่เหรอ ไหนอะชินกอซิลล่า นี่ก็ไม่ใช่อ่ะ ชินกอซิลล่ามันแปลงร่างยังไงอ่ะ มันเป็นตัวนั้นยังไงชินกอซิลล่าโอ้โหกระสุน100กระสุน ไคจูตายยังเนี่ยไคจูกำลังมานะอีก6 5 4 3 2 1ไคจูมาแล้วตัวอะไรครั้งนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ <laughs> ฆ่าเพื่อนตัวเองเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ <laughs> ไม่ใช่เหรอ ไม่มันเพื่อนตัวเองดิ <laughs> นั่นไง เพื่อนมันอยู่แถวๆนี้ เร็วรถถังรีบไปเร็ว มันอยู่แถวๆนั้นรีบไปฆ่ามันเร็ว ก่อนที่มนุษย์ทั้งโลกจะตายไปก่อน เออรีบไปเร็ว นี่มันชินก็อดซิลล่า ยิงมัน ยิงชินก็อดซิลล่าแล้วก็มีเมกากอดซิลล่าด้วย ยิงขามันยิงขามัน เออ เออตาย ตาย ง่ายๆ มีไคจูอีกตัวหนึ่งไหม ไม่มีมีแต่ทหาร โอ้ กลายเป็น ตัวอะไรไม่รู้ เอ้ยสวัสดีเมกากอซิล่า เราจะเป็นลาดอน ลาดอน บิน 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 บินไม่ได้เหรอ เออ อะไรอะไรติดตัวเนี่ย หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน นี่ไงคิงก็อดซิลล่าอยู่ตรงนี้ คิงก็อดซิลล่ามันอยู่โคตรไกลเลย ไม่ใช่เมกากอดซิลล่าเหรอแต่คิงก็อดซิลล่าเอา อย่าบอกนะว่าต้องต่อสู้กับเมกากอดซิลล่า เอาเมื่อกี้ยังเห็นคิงก็อดซิลล่าอยู่เลย ยิงยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงหางมัน เอ้ยมันจะเหยียบเราแล้ว มันกำลังจะยิงเรา เราต้องยิงมัน เออชนตึกอีก ยิงมัน เอ้ยเดี๋ยวโดนมันเหยียบ ยิงที่หางมันยิงที่หางมัน โดนหางปัดตาย เราเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นเลย ปืนกล มาแล้วจ้า ปืนกลมีรถถังด้วย กองทัพหุ่นยนต์ฆ่ามันเลย ฆ่าเมกากอดซิลล่า เมกากอดซิลล่ามันผิดพลาดต้องไปฆ่ามัน เพราะว่าเมกากอดซิลล่ามันจะมาทำลายเมืองเรา ไคจูมันตายแล้วอ้าว นี่ทำลายโลก ทำลายโลกเหยียบบ้านเมืองเหยียบบ้านเมืองนะ ไคจู ยังไงลาดอน นี่มันลาดอนนี่ มันลาดอน นี่ลาดอนของจริงนี่ ยิงลาดอน ลาดอน ลาดอนลาดอน ยิงลาดอนเลย ลาดอนโดนไปนัดนึง มันติดรถอะไรเนี่ยเอา ติดพื้นอีกเอา ติดอีก ติดอะไรอยู่ตรงนี้วะ โอ้ยยิงมัน จะยิงมันได้ไหมเนี่ยถ้ามันติดอย่างนี้เนี่ยกระโดดโอ้ย รถ ยิงอะไรวะเนี่ยกูเนี่ย ยิงมัน ยิงปีกมัน มันก็จะตายแล้วเพื่อน เออ เราผิดหรือเปล่าเนี่ย มันหนีไปไหนวะเนี่ย อ๋อเราเข้าใหม่ก่อนมันเล่นลำบาก มันมุมมองใช้ไม่ได้มุมมองมันบั๊ก เล่นใหม่เล่นใหม่ อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปตรงนั้นเลยแล้วกันโอเคตอนนี้เราก็เข้าใหม่แล้ว สปอนอะไรตรงนี้เนี่ย หุ่นยนต์หุ่นยนต์ นี่มุมมองใช้ได้ปกติแล้ว ไคจูจะมาในอีก5 4 3 2 1ไคจูมาแล้วตัวอะไรอ่ะ มันไม่ใช่คิงกิโดล่าใช่ไหมไม่ใช่คิงกิโดล่าแต่มันคือ ชินกัสซิล่าหรือเปล่า ไปฆ่ามันตืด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  นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น แองกิลัสหรือเปล่าแองกิลัสหรือเปล่า แองกิลัสบ้าอะไรขนาดนั้น ยิงมันยิงมัน ยิงมันรัวๆเลย มันจะได้ตายไปไว ทำไมเลื่อนมันไม่ลดเลยอะ ลดแค่ครึ่งหลอดเอง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโดนเหยียบตาย ไม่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  ทำไมมันเหมือน damage มันน้อยจัง damage น้อยจุง นั่นคือตัวอะไรเนี่ยแองกิลัสก็บ้าแล้ว แองกิลัสบ้าอะไรฟันเขียวขนาดนั้น หรือว่าจะเป็นคิงกอซิล่าร่างสอง ไม่ใช่ร่างสามร่างสามมันยืนได้ค่ะ อันนี้น่าจะร่างสองหรือเปล่า ไม่ยิงไม่โดน มันน่าจะยิงไม่โดนยิงใกล้ๆเลย อาจจะตายก็ได้นั่นไงกูว่าแล้วว่าจะตายแน่นอน สัตว์ นี้ตัวกลางไม่ เคยเป็นเลย เฮ้ย ตัวกลางเคยเป็นแล้ว ตัวล่างสุด ไม่ใช่ล่างสุด ลอง สำละลองล่างลองของข้างล่าง เฮ้ย มันจะอันนี้อะไร อ๋อ ต้องไปเข้าประชิดมัน แล้วก็ ฟันฟันฟันอย่างนี้อ๋อ อันนี้น่าจะ work นะ เพราะถ้ายิงมันยิงไม่โดนอ่ะ มันต้องอันนี้ ไปเข้าใกล้ประชิดแล้วก็ตีมันตีมันตีมัน ฟันมัน ฟันฟันขามันฟันขามันฟันหาง นี่ไงฟันฟันฟัน เออ อ้าวตาย ไคจูจะปรากฏตัวอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ตกใจเสียงว่ะตัวอะไรวะเนี่ย เขาเขียนว่าซิตี้แต่ข้างหน้าอ่านไม่ออก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยใส่กางเกงในสีดำ นี่เนี่ย เข้าใกล้ระยะประชิด ฟันฟันฟัน ฟันขามันฟันขามัน ฟันขาเออตาย ฮ่าฮ่า เหงา เหงา ไม่เอาตัวกลาง เจ้าตัวบนสุด มีกระสุนเยอะด้วยแต่ damage น้อยหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ damage น้อย แต่ยิงไม่โดน นั่นไงกูว่าและ damage น้อยมากกว่า เฮ้ยมันใส่กางเกงในสีดำมันตามเรามา มันโกรธแค้นที่เราว่ามันใส่กางเกงในสีดำ เหงา ยิงยิงมันยิงมันยิงยิงมันยิงมันเฮ้ยมันตามมันมาที่เราแล้วมันมาหาเราแล้ว ฆ่ามันฆ่ามัน ยิงปีกมันเอ้ยจะโดนมันฆ่าไหมเนี่ย มันวิ่งตรงมาที่เราแล้วเอ้ย อ้า และตาย นี่ ใครบอกให้แกเป็นวาดอน เห็น นั่นไง มันยิงยังไงอ่ะ ยิงยังไง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอยากเป็นจัง อยากเป็นจริงตัวอะไรอ่ะที่มันเป็นเซเบอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
ผมไม่ยอมมาสู้กัน
เฮลิคอปเตอร์มันเหมือนค่ะ มันจะระเบิดใส่เรา มันจะโดนเราแล้ว นี่ คิดว่าเองเป็นเอเลนหรือไง ไป ร้านนั้นแต่นั้น คิดว่าพวกเองเป็นเอเลนหรือไง เอเลนไม่ได้ใช้เลเซอร์ไม่ใช่
ผมชนะผมชนะ
นี่ไม่ใช่ ดาบเลเซอร์ มันเป็น ออร่า
ฆ่าให้เรียบร้อย
นี่ฟาดใต้ตีน ฟันใต้ตีนฟันใต้ตีน แล้วก็ตายในที่สุด
ผมฆ่าให้เรียบร้อย
ไม่ใช่มันแต่เรา
ผมฆ่าให้เรียบร้อย
ไดรเวอร์ มันทหาร ไม่เอา
ผมฆ่าให้เรียบร้อย
ไม่เอา ล็อกเก็ตอะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย นี่เป็นโล่ เฮ้ยนี่ไงเลเซอร์ นี่ไงหุ่นยนต์เล